การดำเนินชีวิตถ้าเกิดเดินพลาดนะเราก็คือล้มเหลว พลาดสำเร็จมีไหม ก็มีนะ คือเราทำแบบนี้เรื่องนี้พลาด ล้มเหลว แล้วพลาดแล้วสำเร็จได้ไงก็คือไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ จงท้าทายกับความล้มเหลวต่อไป ไม่ใช่ล้มเหลวล้มแล้ว ล้มเลยไม่ลุกขึ้นไม่ต่อสู้เลยเลย สิ้นเนื้อประดาตัวท้อแท้คร่ำครวญจมปากอยู่กับความล้มเหลว มันก็ไม่ดีขึ้นสิ แต่ถ้าเกิดเราท้าทายกับมัน กล้าฮึดขึ้นมาต่อสู้กับความล้มเหลวใหม่ จากทำหนึ่งทำเป็นสองอย่างคู่ไปเลยคู่ขนานไปเลย อย่างนั้นมันต้องได้สักอย่างหรอก ยกตัวอย่างยังไม่ทำบริษัทเพียวไลท์ ก็ทำไป มันเรื่องอะไรจะทำบริษัทเดียวก็ทำสองบริษัทเลยอนิวเคซีนี่ยกตัวอย่างนะ เมื่อสองบริษัทนี้มัน ไม่เข้าตากันมาก็หาบริษัทที่สามที่สี่นี่หมายถึงว่าคนที่ทำขายตรงนะ ทำมันซึก 4-5 บริษัทมันต้องสำเร็จสักบริษัทหนึ่งแหละ ไอ้แบบนี้สนุกสินะ เห็นไหมอย่าไปจำกัดตัวเอง มนุษย์อ่ะ ทำไมต้องทำตามคนอื่นชี้นำทุกอย่าง ทำตามมันมันก็รวยสิ ทำไมเราไม่ทำตามคำบงการของเราบ้าง แต่ต้องทำในสิ่งที่มันถูกต้องตามกฎหมายนะ อย่าไปทำในสิ่งที่มันผิดกฎหมายแบบนั้นก็รวยชั่วคราว เราต้องเพิ่มเขาเรียกต้องเพิ่มดีกรี ของความสำเร็จ ไม่จำเป็นได้โหลงทุนสมมติทำบริษัทขายตรง5บริษัทลงทุนบริษัทละ 50,000 เนี่ย ไม่จำเป็นเลย คุณไปศึกษาเลย5บริษัทเพราะมันทำความเข้าใจอย่างดีเลย ยอมรับความเป็นจริง อย่าไปอยู่ในโลกของจินตนาการ ถ้าคุณสามารถแยกส่วนประสาทแบบนี้ได้นะ ค่ายนี้อาจจะลงสัก 5,000 เอาสินค้าไปกินไปใช้แนะนำคนไป ค่ายนี้โหเข้าท่าเว้ย มี option เติมเต็มดีอ้าวลงไปสัก 30,000 เห็นไหมบางค่ายโอ้ค่ายนี้แจ๋วมี option ส่งเสริมการตลาดเยี่ยมเอาลงไป 150,000 เห็นไหม สรุปแล้วก็บริหารจัดการหาคนค่ายนี้อ้าวสินค้าแบบนี้ ไม่ซ้ำซ้อนกัน ก็เชิญคนมา บริษัทนั้นเชิญคนในบริษัทคืออยู่ค่ายไหนก็ตามก็เชิญคนมาบริษัทนั้นไม่ต้องไปดึงลงมามันมั่ว หาว่าเราไม่มีจุดยืนถ้าสามารถบริหารจัดการแบบนี้ได้นะ สวยเลย เดี๋ยวช่วงหน้ามาลงลึกว่าไอ้คนที่ท้อแท้สิ้นหวัง แล้วมันจะเดินต่อไปได้ไหมคนนำเครือข่ายขายตรงเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยอะนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อยถูกต้องที่สุด
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
กลับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมกายวลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวมาดูชัดๆเลย คนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ย มันท้อแท้สิ้นหวังจะเดินไปข้างหน้าก็เดินไปไม่ได้ เพราะเดินไปแล้วคิดว่าโอ้โหก็มันเหมือนเดิมมาแล้ว ไม่มีอะไร มันไม่ใช่ธุรกิจที่เราจะเข้าไปสร้างความสำเร็จได้ นี่ขนาดบางคนอยู่มาปีกว่า เสียเวลาเป็นปีกว่า ถ้าเดินจากไปโดยที่ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปมันเสียของ เสียเกียรติยศด้วย เสียชาติตระกูลด้วยนะผมจะบอกให้นะ เมื่อก้าวเข้ามาแล้วจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามเนี่ย เสียเวลาเป็น6 เดือนแล้วเป็นปีแล้ว คุณมาเพื่ออะไร ถามคำเดียว ถ้าเพื่อมุ่งหวังความสำเร็จ ถ้าเพื่อแบบนี้นะ คุณเดินจากไปนะเสียหาย เสียชื่อวงตระกูลอย่างที่บอกอะ คุณยังไม่ได้ชกเต็มหมัดเลย ยังไม่ได้ต่อสู้เต็มรูปแบบ ยังไม่ได้นำภูมิปัญญาที่มีอยู่ในระบบเครือข่ายขายตรงมาผสมผสาน เป็นแบบฉบับการทำงานเฉพาะตัวของคุณเลย แล้วคุณจะเดินจากไปได้ไงอ่ะ ฉะนั้นเราต้องกลับมาใหม่ ผมไม่ได้บอกว่าคุณสู้บริษัทเก่าแล้วคุณล้มเหลว คุณก็ไม่ต้องไปที่เก่าเมื่ออยู่มาปีแล้ว6 เดือนแล้วทำเต็มที่แล้ว มันไม่สำเร็จ คุณไม่ต้องไปทำ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียดาย สมาชิกที่ชวนคุณมาคุณไม่ต้องไปเสียดายเลย เมื่อคุณทำเต็มที่แล้วมันไม่สำเร็จก็แสดงว่าที่นั่นไม่เอื้ออำนวยสำหรับคุณ พูดง่ายๆมันไม่มีบุญสำหรับคุณไอ้บริษัทนั้นๆน่ะ เราต้องยกตัวเองไว้หน่อย อย่าไปกดตัวเองลงต่ำว่าเอ้ยเราไม่มีความสามารถ ตรงนู้นตรงนี้คือเหยียบย่ำตัวเองกดตัวเอง ในที่สุดเราก็หดหู่หมดกำลังใจท้อแท้ไงเพราะเราไปบีบตัวเองกดตัวเองไปกดทำไม เราต้องดูถูกบริษัทที่เราทำเต็มที่แล้วนะต้องทำเต็มที่นะว่าไม่สำเร็จแสดงว่าบริษัทนี้ไม่มีน้ำยา ผู้บริหารพูดง่ายซื่อบื้อใช่ไหม เมื่อเจ้าของบริษัทซื่อบื้อเลยไปอยู่กับมันทำไมอ่ะใช่ไหมเราก็ต้องเคลื่อนย้ายไป กลับเข้าสู่ระบบเครือข่ายขายตรงใหม่แต่เป็นบริษัทอื่นที่ บวกลบคูณหารแล้ว ไม่ใช่ฟังคำตอแหลเขาอย่างเดียวนะ ต้องดูว่าของจริงหรือเปล่า มีความพร้อมไหม มีอาวุธรบครบมือไหม ถ้ามีน่าสนนะ เพราะที่ผ่านมาคุณเคิงกับปากหวานของผู้ประกอบการ หรือนักบริหารหรือแม่ทีมจนเยอะเลยพวกนี้มันปากหวาน คุณหน้าใหม่นี่ก็เคิมตามสิใช่ไหมไม่เป็นไร เคิมตามไปถือว่าเป็นบทเรียนอย่างน้อยคุณก็ก้าวไปเรียนรู้คน ไปเริ่มใหม่บริษัทที่คิดว่านี่มันมวยครบเครื่องไว้ น่าเล่นไว้ ไปลองสักตั้งดิ ความรู้ความสามารถที่ศึกษาเรียนมา ไม่ว่าจะผ่านการฝึกอบรมจาก บริษัทไหนก็ตามกี่คอร์สก็ตาม มาเป็น6 เดือนเป็นปีกว่าแล้ว เอาความรู้ความสามารถตรงนั้นแหละ ไปทุ่มเทกับบริษัทใหม่ที่บวกลบคูณหารแล้วนี่มันน่าเล่นเว้ยบริษัทนี้แจ๋วเว้ย ลองดูสักตั้งหนึ่ง จะเสียเวลาอีกสักปีครึ่งปีมันจะเป็นไรไปมันจะตายเหรอ ดีกว่าคุณเดินจากไปโดยที่เสียศักดิ์ศรีเสียเกียรติยศ เสียเกียรติภูมิเพราะตอนแรกจำไม่ได้ทำไมถึงพูดย้ำแบบนี้ คุณจำไม่ได้วันแรก เดือน2 เดือนแรกที่คุณเข้ามาระบบเครือข่ายขายตรงไฟกำลังลุกท่วมตัว ความมันในอารมณ์เกิดสุดๆเวลาคุณได้พูดให้ผู้คนฟังนะโอ้บวกทุกอย่าง ดีทุกเรื่อง ประธานเยี่ยม สินค้าดีแผนดีคุณบอกว่าดีทุกอย่าง เมื่อดีทุกอย่างแล้ว คุณจะเลิกมันทำไม ถึงบริษัทนี้อย่างที่บอกไงมันทำให้คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จได้คุณก็ไปอยู่บริษัทอื่นเริ่มใหม่ ต้องมีทัศนคติที่เป็นบวกปลุกพลังสร้างความฮึกเหิมให้กับตัวเองอย่าไปคิด กดให้ตัวเองอยู่ต่ำเกินไป เราจะไม่มีพลังในการขับเคลื่อนหรือเดิน ต่อไปในวันข้างหน้า นี่แหละคือยุทธวิธีในการสร้างความสำเร็จด้วยภูมิปัญญา ไม่ใช่สักแต่เอาเงินมาลงแต่ภูมิปัญญาเรายังไม่ถึงไหนเลยไม่ถึงขั้นไม่เรียนรู้ แล้วก็ทำเป็นรู้อย่างนี้ อย่าทำเป็นรู้นะทำขายตรงเนี่ยถ้าไม่เข้าใจนะ เราอย่าไปทำเป็นเข้าใจ เพราะงั้นไม่สำเร็จอ่ะ คนส่วนใหญ่มันชอบอายไง ไม่กล้าถามกลัวเสียหน้าเสียฟอร์มกลัวเขาคิดว่าโง่ คุณไม่ต้องไปกลัวหรอก ถ้าโง่วันนี้เพื่อเติมความฉลาด ผมว่าโง่วันนี้เลยดีกว่า มันยังไม่น่าอายนะเพราะเรายังหน้าใหม่อยู่ ไม่ใช่เข้ามาในระบบเครือข่ายขายตรง8 ปีแล้ว เพิ่งคิดได้เพิ่งไปถามเขาเขาบอกไอ้นี่โง่ถาวร เห็นไหมเข้ามาใหม่ๆโง่ก็ไม่มีใครว่าให้อภัยจริงๆนะคือเราไม่รู้อะเข้ามาใหม่ๆใครจะไปรู้ผมยังไม่รู้เลย แล้วคนอื่นมันเก่งแค่ไหนวะเข้ามาใหม่ๆจะไปรู้ทุกอย่างได้ไงใช่ไหมเนี่ย แต่ถ้าเกิดโอ้ทำงาน5 ปี7 ปี10 ปีแล้วไม่รู้ไอ้นี่แหละ แสดงว่าใช้ไม่ได้ ฉะนั้นตอนนี้เริ่มเรียนรู้เยอะๆมากๆตอนเข้ามาใหม่ๆเนี่ย สักพักหนึ่งนะรับรองเลยรู้มากได้เปรียบ รู้มากทำมากได้เปรียบ แรกๆก็ต้องทำเยอะหน่อยสิใช่ไหมเราก็ต้องหาเหตุหาผล หาข้อผิดพลาดหาความถูกต้องด้วยตัวเองมันถึงจะเรียนรู้กลยุทธ์ใหม่ๆ ที่จะมานำเสนอ ให้คนรุ่นใหม่ๆเข้ามาสู่ระบบเครือข่ายขายตรง ที่คุณคือแกนนำ เพราะสัญชาติผู้นำนะมันต้องมีผู้นำตั้งแต่หัวจดเท้าตั้งแต่ความคิดอ่านวิธีการกระทำรูปแบบการทำงานจิตใจด้วยต้องเป็นผู้นำ ไม่ใช่สักแต่ว่ามาอยู่ก่อนแล้วก็อ้างตัวว่าเป็นผู้นำหรือเป็นอาจารย์ไอ้แบบนี้ใช้ไม่ได้ รวย24 ชั่วโมงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมา ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ